ทุกคนคงรู้จักกับรายการประเภทตอบปัญหาความรู้รอบตัวนะครับ มีพิธีกรนั่งอยู่ข้างหน้าคนหนึ่งแล้วผู้ร่วมแข่งขันก็ชิงกันตอบคำถาม คำถามนั้นอาจจะเป็นคำถามในชีวิตประจำวัน หรือว่าเป็นคำถามที่มีความเฉพาะตัวมากๆ ใครที่ตอบถูกคนนั้นก็จะได้เข้ารอบลึกขึ้น ผู้ชนะก็คือคนที่ตอบได้เร็วที่สุด ตอบได้ถูกต้องมากที่สุด ก็จะได้รางวัลไป รายการประเภทนี้เนี่ยมีต้นกำเนิดจากกลางทศวรรษที่แล้วที่อเมริกานะครับ เรียกว่ารายการควิสโชว์ ครั้งหนึ่งเนี่ยในรายการนี้มีผู้ร่วมแข่งขันคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้แข่งขันที่ยังหนุ่ม แล้วก็ฉลาดหลักแหลมมาก เป็นศาสตราจารย์ของมหาวิทยาลัยโคลัมเบีย ชื่อว่าชาลแวนเดลัส ศาสตราจารย์คนนี้ พอตอบทีก็เป็นถูก ตอบทีก็เป็นถูก ตอบถูกโดยตลอด กลายเป็นสัญลักษณ์ของอเมริกาในตอนนั้นเลยทีเดียว แต่คนคนนี้ในภายหลังเนี่ยถูกเปิดโปงนะครับ และตัวเขาเองก็ยอมรับเองว่ามีการเตรียมกันในรายการ การเตรียมกันในรายการเกิดขึ้นได้ไงก็คือทางรายการเนี่ยอยากจะสร้างฮีโร่ขึ้นมาในรายการเนี่ยเลยทำการเฉลยหรือทำข้อสอบรั่วให้กับตัวเขาได้รู้ก่อน แล้วเขาถึงสามารถตอบคำถามได้อย่างถูกต้องและรวดเร็ว แน่นอนนะครับ นี่เป็นปรากฏการณ์ที่ทำให้เกิดข่าวฉาวเกิดขึ้น ซึ่งพอหลังจากเกิดข่าวฉาวขึ้นเนี่ยแม้แต่มหาวิทยาลัยโคลัมเบียที่ศาสตราจารย์คนนี้ทำงานอยู่ก็ยังไล่เขาออก ก็กลายเป็นเรื่องน่าเศร้าไป ก็ยังดีนะครับ คนคนนี้ก็ยังจัดว่าเป็นคนดีคนหนึ่ง ซึ่งไม่งั้นตอนหลังเขาอาจจะออกมาไม่ยอมรับความผิดตรงนี้ก็ได้ ในตอนนั้นเนี่ยมีนักวิชาการอีกคนหนึ่งนะครับ ที่โด่งดังในวงการก็ยอมรับตัวเขามาทำงานด้วย คนคนนั้นเนี่ยชื่อว่าอัลเดอร์ซึ่งเป็นเจ้าของหนังสือที่ผมจะพูดถึงในวันนี้อัลเดอร์เนี่ยเป็น นักวิชาการที่มีชื่อเสียงมากนะครับทำสารานุกรม ออกมาชุดหนึ่งนะครับ ตัวอัลเดอร์เองเนี่ยในปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ก็ได้เขียนหนังสือที่เป็นที่นิยมชื่อดังมากนะครับออกมาเล่ม ซึ่งก็คือหนังสือเล่มที่ผมจะพูดในในวันนี้ก็คือหนังสือที่ชื่อว่าจะอ่านหนังสือได้อย่างไร ตัวอัลเดอร์เนี่ยก็เชิญชาญแวนเดรัสนะครับมาร่วมเป็นผู้ช่วยในการปรับปรุงหนังสือเล่มนี้ นะครับ ซึ่งหนังสือที่ปรับปรุงฉบับนี้เนี่ยถูกแปลเป็นหลายภาษามากแล้วยังเป็นที่นิยมอยู่ จนถึงตอนนี้เองเนี่ยตัวชาร์ตของตัวหนังสือเล่มนี้ก็ยังติดอยู่ในหนึ่งในสี่ร้อยหนังสือชื่อดังของโลกนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากมากสำหรับหนังสือที่เขียนขึ้นมาหลายสิบปีแล้ว จริงๆตอนเด็กผมก็ได้อ่านหนังสือเล่มนี้แล้ว แต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่า มันเป็นเรื่องที่น่าเบื่อมากนะครับ เพราะว่าการอ่านหนังสือเนี่ย ถ้าจะบอกถึงวิธีการก็คงมีหลักการ วิธีการกฎเกณฑ์ต่างๆขึ้นมามากมายนะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าการอ่านหนังสือจริงๆมันเป็นเรื่องเฉพาะบุคคล มันไม่น่าจะจำเป็นต้องมีหลักวิชาการอะไรมากมายนะครับ แต่พออายุมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ก็ค้นพบว่าสำหรับคนจำนวนมากเนี่ย การอ่านเนี่ย ก็ควรจะต้องมีหลักการอะไรบางอย่าง โดยเฉพาะหลักการในหนังสือเล่มนี้เนี่ย ผมได้ลองอ่านทบทวนดูแล้วเนี่ย ก็ค้นพบว่าหลักการที่ใช้ในหนังสือเล่มนี้ไม่ได้เป็นหลักการตายตัวอะไร แต่จริงๆเป็น concept ในการอ่านหนังสือมากกว่า ซึ่ง concept ในการอ่านในหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็มาจากการรวบรวมประสบการณ์ของนักอ่านที่อ่านหนังสือมาเป็นระยะเวลานาน พอผมอายุมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็เลยเริ่มรู้สึกว่าอ่าเนื้อหาข้อมูลที่หนังสือเล่มนี้บอกมาเนี่ยจริงๆเป็นเรื่องที่ดีทีเดียว เพราะฉะนั้นในอาทิตย์นี้นะครับ ว่าด้วยการอ่านก็จะเริ่มต้นด้วยการแนะนำหนังสือเล่มนี้ก่อนเป็นอันดับแรก หนังสือชื่อว่าจะอ่านหนังสือได้อย่างไร How to read a book เนื้อหาในหนังสือเล่มนี้เนี่ยมีจุดหนึ่งที่น่าสนใจก่อนอื่นเอามาพูดกันก่อนนะครับ ก็คือในยุคนี้เนี่ยเป็นยุคที่ข้อมูลความเห็นเนี่ยมีมากมาย เรามักจะชอบออกความเห็นกัน แต่ในยุคนี้เนี่ยผมรู้สึกแปลกประหลาดใจอยู่เสมอนะครับ อย่างพูดถึงรายการที่ผมจัดทำอยู่ ก็จะมีผู้ชมบางท่านเนี่ยที่พอดูรายการเราเสร็จ แล้วเอาหนังสือเล่มนั้นๆเนี่ยไปวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆมากมาย แต่ตัวผู้วิพากษ์วิจารณ์เหล่านั้นเนี่ยก็ยอมรับตรงๆว่าจริงๆแล้วไม่เคยอ่านหนังสือเล่มนั้นเลย รู้จักหนังสือเล่มนั้นผ่านรายการเนี่ยฮะเวลาเพียงแค่แปดนาทีเท่านั้น ก็เอาไปเขียนวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับหนังสือเล่มนั้นได้ ปัญหาก็คือในเมื่อคุณยังไม่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้ อาศัยแค่รายการแนะนำหนังสือแปดนาทีที่แนะนำหนังสือออกมาเท่านั้น แล้ววิจารณ์ออกมาได้ จะเขียนวิจารณ์หนังสือเล่มนั้นออกมาได้อย่างไรนะ อย่างในหนังสือเล่มนี้ก็จะมีพูดถึงบทที่ว่าการวิพากษ์วิจารณ์หนังสืออย่างเป็นธรรม กล่าวไว้ว่าในขณะที่เรากำลังจะบอกว่าเราเห็นด้วยหรือเราไม่เห็นด้วย หรือเราสนับสนุนกับแนวคิดใดๆในหนังสือ คุณต้องบอกได้แน่ๆก่อนว่าคุณเข้าใจหนังสือเล่มนี้และรู้เรื่องราวที่ผู้เขียนต้องการจะสื่อให้กับเรา จริงๆมันเป็นเรื่องง่ายๆนะครับ ก็คือจะวิจารณ์หนังสือเล่มไหนอย่างน้อยที่สุดก็ต้องเคยอ่านมาแล้วนะครับ แล้วก็อ่านอย่างเข้าใจด้วย ถึงจะไปวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าบอกได้ว่าสนับสนุนหรือไม่เห็นด้วยกับหนังสือเล่มนั้นๆ หนังสือเล่มนี้เขียนดีหรือเปล่า มีสาระหรือไร้สาระ หนังสือเล่มนี้ก็พูดถึงว่าในประสบการณ์ที่เขาได้สอนนักเรียนในมหาลัยจำนวนมาก ค้นพบว่านักศึกษาจำนวนมากไม่รู้ว่าหนังสือที่ตัวเองกำลังอ่านอยู่เนี่ย ผู้เขียนต้องการสื่ออะไร แล้วก็ทำการวิพากษ์วิจารณ์ผู้เขียนออกมา เขาไม่ใช่แค่ มีความเห็น มีความไม่เห็นด้วยกับการกับสิ่งที่เขาไม่เคยเข้าใจมาก่อน ที่แย่กว่าก็คือถึงเขาจะเห็นด้วยกับสิ่งที่ผู้เขียนเขียนในหนังสือเล่มนั้นๆ เขาก็ไม่สามารถใช้คำพูดของตัวเองพูดออกมาเพื่อสนับสนุนความเห็นเขาได้ และจากนั้นก็พูดถึงปัญหาของคนในยุคนั้นนะครับ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ซึ่งจริงๆก็คือมีจนถึงปัจจุบันก็คือชอบที่จะ ถกเถียงกันนะครับ และการถกเถียงก็มักจะเกิดขึ้นเพราะต้องการจะเอาชนะกัน จนละเลย ที่มาของการถกเถียงกันนะครับ และเขาก็อ้างอิงคำพูดของอริสโตเติลนะครับ ที่กล่าวว่า ข้าพเจ้ารักครูของข้าพเจ้าเพลโต แต่ข้าพเจ้ารักในความจริงมากกว่า นี่คือพื้นฐานที่ การถกเถียงเนี่ยควรจะเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งก็หมายความว่าในการถกเถียงเนี่ยเพื่อที่จะได้ซึ่งความจริงขึ้นมาเนี่ยเราต้องปล่อยวางตัวตนของเราไป โดยเฉพาะนักปรัชญาหรือว่าคนที่รักในความรู้ทั้งหลายเนี่ย ก็ยิ่งต้องทำให้ได้ อริสโตเติลพูดมาดังนี้เนี่ยเพราะว่าเห็นว่าคนทั่วไปที่ทำการถกเถียงเรื่องความจริงหรือเรื่องวิชาการเนี่ย หลายๆครั้งมักจะเห็น เรื่องการถกเถียงเนี่ยเป็นไปเพื่อการเอาชนะกัน แต่แท้ที่จริงเนี่ยการถกเถียงเนี่ยเกิดขึ้นเพื่อการเสาะหาความจริงต่างหาก แล้วก็ทำให้เรารู้ว่าการอ่านหนังสือเนี่ยหรือการถกเถียงกันก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องมีความถ่อมตัว แต่การถ่อมตัวนั้นไม่ได้หมายถึงว่าเราจะไม่มีความเห็นอะไรเลย แต่เราต้องคิดอยู่เสมอว่าอะไรคือการอ่านหรืออะไรคือการเล่าเรียนศึกษา ในหนังสือเล่มนี้ก็บอกว่าการอ่านหนังสือเนี่ยแบ่งเป็นสองประเภทคร่าวๆ ประเภทแรกคือการอ่านที่เพื่อที่จะได้รับข้อมูลที่เราคุ้นเคยหรือว่าเป็นข้อมูลประเภทที่เรา สนใจหรือว่าเข้าใจอยู่ก่อนหน้านี้แล้วเป็นข้อมูลใหม่ แต่ว่าเป็นข้อมูลประเภทใกล้เคียงเดิมที่เราเคยรู้ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ อย่างเช่นถ้าคนที่รู้ในประวัติศาสตร์ของประเทศสหรัฐอเมริกาแล้ว แล้วต้องการหาหนังสือเล่มอื่นที่เป็นเรื่องของประวัติศาสตร์สหรัฐอเมริกาเหมือนกันมาอ่านเพิ่มเติม เพื่อให้ได้ข้อมูลเพิ่มขึ้น ก็ขอแค่หาหนังสือเล่มประเภทใกล้เคียงกันมาอ่าน เท่านั้นก็เป็นอันจบง่ายได้นะครับ ซึ่งข้อมูลใหม่ที่ได้รับมาเนี่ยไม่ได้มีผลสะเทือนอะไรต่อโครงสร้างความรู้เดิมที่คุณมีอยู่ แต่การ เล่าเรียนหรือศึกษาหรืออ่านตำราประเภทที่สองนี่ถึงเป็นเรื่องที่สำคัญกว่า ซึ่งก็คือการพยายามอ่านหรือเข้าใจข้อมูลที่เราไม่ได้มีความเข้าใจระดับนั้นมาก่อน และหนังสือที่อ่านเนี่ยผู้เขียนก็จะมีความรู้เยอะกว่าหรือมากกว่าหรือระดับสูงกว่าผู้ที่อ่าน และในยามที่เขาเขียนออกมาเนี่ยเขาใช้ภาษาของเขาหรือความเข้าใจของเขาหรือโครงสร้างหรือแนวคิดของเขาในการสื่อออกมา สู่ตัวหนังสือที่เรากำลังอ่านอยู่ และผู้ที่อ่านก็ต้อง ทำความเข้าใจของตัวเองให้ไปถึงระดับที่ผู้เขียนเนี่ยต้องการสื่อออกมา แม้จะบอกไม่ได้ว่าเข้าใจหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็น่าจะให้ถึงระดับที่สามารถเข้าใจแนวความคิดของผู้เขียนนั้นได้ คำพูดคำนี้เนี่ย ผมคิดว่ามีความน่าสนใจมาก เพราะว่าผมได้สอนอยู่ในมหาวิทยาลัยในฮ่องกงอยู่บ่อยๆ แล้วผมก็พบกับนักเรียนประเภทหนึ่ง พวกเขาเนี่ยพอเจอหนังสือที่เขาอ่านแล้วไม่เข้าใจขึ้นมา อย่างเช่นผมเข้าสอนในมหาลัยแล้วให้การบ้านไปเป็นการอ่านหนังสือเล่มนั้นเล่มนี้ พอได้รับหนังสือที่ตัวเองอ่านแล้วไม่เข้าใจหรือบทความที่อ่านเขาไม่เข้าใจเนี่ยก็จะเริ่มวิพากษ์วิจารณ์แล้วว่าผู้เขียนเนี่ยเขียนได้ห่วย เขียนแล้วอ่านไม่รู้เรื่อง แต่ว่าเขาไม่เคยทบทวนกับตัวเองเลยว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ย มันเป็นเพราะ ผู้เขียนเนี่ยเขียนไม่ดี หรือว่าความเข้าใจของเราเนี่ยเข้าไปไม่ถึงในระดับที่ผู้เขียนต้องการสื่อกัน และถ้าเป็นเพราะว่าความเข้าใจของเรามากไม่เพียงพอเนี่ยเราก็ไม่ควรจะหลบเลี่ยงการอ่านสิ่งที่มันยากกว่าที่เกินที่เราเข้าใจ ควรจะคิดว่าจะมีวิธีอะไรที่ทำให้เราอ่านแล้วเข้าใจได้ ในขั้นตอนการเรียนรู้ก็คือการเริ่มต้นจากจุดที่เราไม่เข้าใจจนไปถึงจุดที่เราเข้าใจมากขึ้น ถ้าการอ่านหนังสือเป็นเพียงแค่การพยายามอ่านในสิ่งที่เราเข้าใจอยู่เรียบร้อยแล้ว อย่างเช่นอ่านนวนิยายของกิมยงรอบสิบสองใหม่อีกรอบนึง คุณจะเรียนรู้อะไรเพิ่มขึ้นได้อีก ไม่มี แล้วลองคิดดูทำไมเด็กถึงสามารถเรียนรู้ภาษาใหม่ได้ เรียนรู้ความรู้ใหม่ๆได้ เขาเกิดมาแล้วเขามีความรู้ความเข้าใจในเรื่องพวกนี้เลยหรือเปล่า เปล่า ในการเรียนรู้ทุกอย่าง ก็ต้องเริ่มต้นจากจุดที่ไม่รู้ไปถึงจุดที่รู้และเข้าใจเสมอ ขอบคุณครับ